ต่อไปนะครับ ก็ build team นะครับ ก็ build team ก็คือว่าเราต้อง build team ถูกไหมก็ประเมินดิ skill ก็เป็นไงก็ต้อง build team ให้ขึ้นนะครับ ถ้าทีมเราอย่าง site manager เนี่ย site manager หนึ่งคนนี้ใช้กี่โปรเจกต์เนี่ย
ตัวเราตัดตบตีแย่งตัวกันอยู่ครับ site manager ปกติดู
อ๋อ
ตบตี ดูดูกันสองสามคน ดูกันสองสามโปรเจกต์ครับ
อ๋อ แต่มัน
site manager หนึ่งคนต้อง support project manager ทีสามสี่คนอะไรประมาณนี้ครับในช่วงเวลาเดียวเดียวกัน
เอ้ยแสแสดงว่า Project Manager รับผิดชอบในแต่แพ็กเกจหรือว่าโปรเจกต์เนี่ยมันอยู่แต่ละ location
อยู่แต่ละ location ครับ มีหลาย
อ๋อ
ๆ โรงงานขึ้นพร้อม ๆ กันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ site manager ก็วิ่งไปดู
อ๋อ โอเค
contractor แต่ละแต่ละโรงงานอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ โอเค โอเค แล้วเวลาเขา report progress คุณยังไง
ก็มี weekly เนาะ
เออ
ใช่ครับ
ใช่ แล้วคุณก็ต้องเป็น monthly กับคุณ หรือว่า
ใช่ครับ
ใช่ใช่โอเค
ใช่ครับ
ใช่ นะครับ เนี่ยอ่ะคุณก็ต้อง build build team ไม่ได้นะครับ แล้วก็คุณต้องดูว่า project resource requirement ประมาณไหนนะฮะ ถูกไหมไม่ใช่แบบคุณจะ build team แล้วคุณแบบว่า project resource มันไม่ไม่เพียงพอมันก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยก็คือ พี เอ็ม เห็นไหมนะฮะ เราต้องเขาเรียกรู้หมดนะเนี่ย continue ก็คือประเมินอย่างอย่างต่อเนื่องนะ ลองดูว่าทีมเป็นยังไง skill refresh ทีมก็เฮ้ยทำงานไปลักษณะหนึ่งแล้ว skill เพิ่มขึ้นไหมนะครับ แล้วก็ maintain ทีมและ knowledge transfer นะครับ ก็เรามีองค์ความรู้เห็นไหมที่บอกว่ามันเกิดจากความเสี่ยงบ่อยๆเงี้ยเราก็ต้องส่งให้ พี เอ็ม คนถัดไปว่าเฮ้ยมันเกิดอย่างเงี้ยต้องช่วยกันอะไรเงี้ย มันก็เหมือนเวที monthly report นั่นแหละ เพราะ พี เอ็ม ทุกคนมันมาเจอกัน แล้วมันมีเคสมันก็เล่าเคสเล่าไป อีกคนนึงก็เจอเฮ้ยผมทำอย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยใน monthly meeting มันก็จะได้ข้อมูลกันนะครับ อืม
คือโดยปกติเราจะมี session lesson learn ตอนจบโปรเจกต์ของแต่ละโปรเจกต์อยู่แล้วครับ แล้วก็ invite พี
ครับ อืม
เอ็ม
อืมแน่
หลายๆท่านเข้ามานั่งนั่งคุยด้วย จะได้ไม่ตกหลุมเดิม
สบาย ครับใช่ใช่เนี่ยเขาเรียกว่า organization process asset organize มันมี asset ที่เป็นองค์ความรู้เนี่ยคุณจะโชคดีเพราะอะไรปะเพราะหัวหน้าคุณได้ พี เอ็ม พี เวลาเขาคิดเขาคิดเป็นระบบ เออ ประมาณนั้นนะครับ เราต้อง address ลองดูดิ address แล้วก็ remove อะไรที่เป็นอุปสรรคต่างๆ อะไรที่มันบล็อกกับทีมเราต้องเป็นคนจัดการถูกไหมเนี่ย พี เอ็ม Site Manager บางทีเขาแบบ ส่วนใหญ่ site ก็คือแบบแนวลุยอ่ะเขาลุยไปปุ๊บ บางทีถ้าสมมุติเขาติดปัญหาอะไรเขาก็ต้องมา report เราเพื่อเราจะกระจัดพวกอิมพวก obstacle อะไรต่างๆออกไปเพื่อให้ทีมเนี่ยมันสามารถเดินได้ ถูกไหมฮะเนี่ยอ่ะเราก็ต้องพิจารณา critical อะไรที่เป็นอุปสรรคของทีม จัดลำดับความสำคัญนะครับ บางทีเราต้องใช้ network ก็คือว่าบางทีเราต้องใช้คนอื่นมาช่วยนะครับ หรือไม่เราต้องไปถามคนอื่นเลยก็ได้ network ที่เรามีอ่ะเวลามันเกิดกรณีอย่างนี้ บางทีเราไม่เคยเจอนะครับ แล้วก็ต้องประเมินอย่างต่อเนื่องให้แน่ใจว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยหรืออะไรที่บล็อกกับทีมเนี่ยถูก address ขึ้นมาถูกเอาขึ้นมาคุยกันในเวทีเพื่อที่จะกระจัดปัญหาไปนะครับ ไม่ให้มีอุปสรรคนะฮะหน้าที่ของ พี เอ็ม ต่อไปก็คือ negotiate นะครับ ก็คือเจรจาต่อรองนะเรื่อง project agreement ต้องวิเคราะห์สัญญงสัญญาข้อตกลง วิเคราะห์ priority นะครับนะให้ได้จุดประสงค์ที่แบบเยอะที่สุดนะครับ บางทีเสียตรงนี้เอาตรงนี้ดีกว่านะครับ เรากำลังจะเบิ่งส่งงานเงี้ย ปกติเราส่งงานกี่งวดอ่ะ หรือแล้วแต่
เอ่อโดยส่วนใหญ่จะเป็นประมาณสี่งวดนะครับจะมี down payment มี
อืมอืม
machine dispatch or machine receipt แล้วก็ installation complete แล้วก็ commissioning complete ประมาณเนี้ยครับ
ใช่ แสดงว่าบางที
จะเป็นสี่ milestone
เออบางทีมันมีอุปสรรคเนี่ย คุณรู้ไหมเจรจาต่อยอต่อรองคืออะไร คุณบอกเมื่อกี้ size project คุณอะมีเท่าไหร่นะหนึ่งคนเพื่อรองรับสามสี่โปรเจกต์ดังนั้นเนี่ย คุณต้องมีการเจรจาต่อรองระหว่าง พี เอ็ม ด้วยนะ เฮ้ยเร่งตรงนี้ผมหน่อยอะไรเงี้ย เฮ้ยมึงก็ต้องใช้อะไรเงี้ย เพื่อที่จะให้ได้ objective ให้ดีที่สุดบางทีนะ คุณไปประชุม monthly meeting อ่ะ คุณสาธิตเขาก็จะเป็นคนอ่ะ project director คุณอ่ะเขาจะเป็นคน เอ้ย ไปช่วยโปรเจกต์นี้ก่อน เราต้องรีบอะไรเงี้ย เออ อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีส่วนร่วมในการ negotiate ต่างๆ อย่างเช่น ลักษณะของเวลาเราคุณจะซื้อจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย คุณอาจจะต้องเข้าไปไปดูด้วยนะฮะ นะครับ แล้วก็ negotiate strategy เราจะใช้กลยุทธ์แบบไหน ซื้อซื้อตอนไหน หรือว่าซื้อมาเป็นแพ็คเลย หรือว่าจ้างเป็นส่วนๆอะไรเงี้ย แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ต้องดูนะครับ อืม โอเค หน้าที่ของ พี เอ็ม นะ collaborate ก็คือทำงานแบบร่วมกันอ่ะเขาเรียก collaboration ก็คือว่ารับผิดชอบร่วมร่วมกัน ก็คือดีก็ดีพร้อมกันแย่ก็โดนเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ พยายามทำไงก็ได้ให้เขาเนี่ย engage นะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ตัว stakeholder เราต้องพยายาม optimize ก็คือว่าเฮ้ยให้มันเหมาะสม ว่าคนนี้เขาต้องการอะไรความคาดหวังของโครงการเป็นยังไง ของ project objective เป็นยังไงเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ อย่างตีถามนิดนึง ความคาดหวังของหน้าที่ของตีกับ Project Manager คืออะไร
ความหวังของผมอะครับกับ Project Manager
เออ เพราะ
ก็ คาดหวังให้เขารู้schedule ว่าเวลาทำงานมันต้องใช้เวลาบ้างครับ เวลาสั่งงานอาจจะไม่ได้แบบทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ความว่าอันนี้ความความส่วนตัวคุณ แต่คุณก็ถูกต้อง
ครับผม
ความคาดหวังของ stakeholder เห็นไหม stakeholder ของคุณคือ พี เอ็ม ถูกไหม
ใช่ครับ
เวลาคุณ report คุณ report เป็น weekly หรือ daily
Week ครับ
ดังนั้นความคาดหวังของ พี เอ็ม คืออะไร
ก็คือ schedule ที่ต้องตรงตาม แล้วก็คือหน้างานจริงกับ แผนต้องตรงกันครับ
ใช่บางทีมันมันมีปัญหาอะไร
ผมจะบอกว่าผม ผมอยากได้ S curve ที่ ahead schedule ครับ
<laughs> บางที คือเราความคาดหวังเขาเป็นอย่างนั้นถูกต้อง แต่ พี เอ็ม ต้องคาดหวังกับในทีมของเขา แต่ของคุณเนี่ยความคาดหวังของเขาคือคุณต้อง report ตรง report ด้วยความ accuracy นี่คือความคาดหวังของ พี เอ็ม แล้วบางทีเกิดปัญหาติดปัญหาอะไรอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรู้ว่ามัน delay ใช่ไหมเขาก็จะไปตามเขา พี เอ็ม ก็จะต้องคาดหวังกับไอ้ทีมนั้นที่มันถึง delay ดังนั้นความคาดหวังของ พี เอ็ม ที่ตีต้องส่งมอบเขาคือทันเวลา สมมุติเขาจะ meeting weekly เนี้ยข้อมูลต้องเสร็จก่อนหนึ่งวันสองข้อมูลต้องถูกต้องอะไรเงี้ยอันนี้คือความคาดหวัง ของ พี เอ็ม